สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมา ติดตั้ง กล่อง เป็นกล่องอเนกประสงค์ท้ายรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Max Liner คือ Max Liner นี่เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นยี่ห้อที่ผลิตพวก พื้นปูกระบะนะครับ ซึ่งบ้านเราก็มีอยู่หลายยี่ห้อ ทั้ง Aero Class นะครับ ทั้ง พื้นปูกระบะที่มาจาก ของบริษัทรถยนต์นะครับ อย่างคันที่ผม จะติดตั้งวันนี้ก็คือ mitsubishi triton นะครับ เขาก็มีพื้นปูกระบะของเขามาให้นะฮะ แล้วคราวนี้ เวลาเราใช้รถกระบะนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบดีก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บของ รถกระบะมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัว กระบะ หัวเดี่ยวคันนี้นะฮะ คือของผมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าใส่รวมๆเข้าไปในหัวเก๋ง มันแทบจะไม่มีที่นั่งนะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนนั่งข้างๆ หรือว่า ของต่างๆที่เราเก็บไว้มันก็จะไม่มีที่วางนะครับ จะเอามาใส่ตรง ท้ายกระบะ มันก็ ฝนตกมันก็เปียกนะครับ ก็ทำให้ของเราเสียหายได้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของ กล่องเก็บของอเนกประสงค์ท้ายรถกระบะกล่องนี้นะครับ จริงๆมันก็มีอยู่ หลายยี่ห้อนะครับที่ผมเจอใน เว็บไซต์ต่างๆนะครับ แต่ว่าไปเจอดีไซน์ของMax Liner ซึ่งผมรู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็ เข้ากับตัวกระบะ คือเข้ารูปได้ดีกว่ายี่ห้อของ Aeroclass นะครับ สำหรับราคาตัวนี้นะฮะ ผมสั่งไปในไลน์ของร้าน เจริญประดับยนต์นะครับ ราคายังไม่รวมส่งจะอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับ รวมๆแล้วกล่องนี้ก็ ตกไป 5,100 บาท นี่รวมขนส่งแล้วนะครับ ขนส่งจากน่าจะนนทบุรีมาถึง101นะครับ มาแกะกล่องกันนะครับ ว่ามันมี อะไรมาในกล่องบ้าง แล้วก็ อุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดติดตั้งนะครับ มี คู่มือ ตัวนี้จะเป็นคู่มือการติดตั้ง เป็น ภาษาอังกฤษ อุปกรณ์นะครับที่เขาให้มาก็จะมีน่าจะเป็น ตัวที่ใช้ยึดระหว่างกล่องตัวนี้นะครับ กับตัว liner เขาจะให้มา3ตัวนะครับ แล้วก็มี ลูกรีเวทอย่างที่ผมว่านะฮะตัวนี้ อันนี้ผม ไม่มีอุปกรณ์ในการใช้นะครับ ก็คงเอาไว้ก่อน แล้วก็มีแหวนยางแหวนพลาสติกนะครับ มี ตัวน่าจะตรงนี้ น่าจะติดตั้งเข้าแบบนี้นะครับ เหมือน น็อตตัวผู้นะฮะ พอเปิดเข้ามานะครับ ในกล่องก็จะเห็นว่ามันมี รูอยู่3ช่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูที่เขาเจาะไว้นะครับ เราก็มีหน้าที่แค่เอาตัว ผนังด้านนี้นะครับ ด้านหลังของตัวกล่อง แปะเข้าไปกับตัว liner ฝั่งที่ติดกับหัวเก๋งของรถกระบะนะครับ แล้วก็ ยึดด้วยน็อตหรือว่า ตัวที่เขาให้มาตัวนี้นะครับ ตัว bucket มีอยู่3ชิ้นนะครับ ก็คือประมาณนี้แหละ นะครับ แต่ว่าก็จะต้อง ใช้ตัว rivet ตัวนี้นะครับ ในการยึดติด แต่ผมไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ยิง rivet ผมก็เลยกะว่า จะถอด liner ออกมา แล้วก็ ใช้ในการยึด กล่องข้างนอก แล้วก็ใส่ liner กลับเข้าไปใหม่ในตัวรถยนต์นะครับ เพราะว่าการถอด liner อย่างที่ผมพูดในตอน ต้นนะครับ ว่ามันแกะง่าย ก็แค่แกะ ตรงนี้ นะครับ ใช้ บล็อกไฟฟ้าแล้วก็ขันออกมาง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยติดตั้งเข้าไปใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลอง มาดูมิตินะครับของตัวกล่องว่ามันมี มิติ ยังไงนะครับ คือกว้างยาวเท่าไหร่ จากที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัวสายวัดจากทางด้าน ขอบกระบะด้านนี้จนถึงขอบกระบะด้านนี้นะครับ ความยาวมันจะอยู่ที่1เมตร32เซนติเมตรนะครับ แล้วก็วัดขนาดจากความกว้างนะครับของตัว กล่องก็คือ47เซนติเมตรนะครับ ส่วนพื้นที่เก็บของด้านในมัน ใช้ได้นะครับ ในส่วนของความกว้าง แต่ถ้าจะให้ดีผมว่าพวกกล่อง เก็บของอเนกประสงค์พวกนี้นะครับ ถ้าเรา มีที่เปิด ที่เป็นเปิดจากทางด้านข้าง เปิดทางด้านข้างนะครับ เปิดซ้ายเปิดขวา คนใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาบนท้ายกระบะแบบผมนะครับ มันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นในการเปิดใช้งาน แต่เท่าที่ดูในส่วนของ พวกที่ราคาอยู่ประมาณสัก 8-9 พัน เขาก็จะมีแบบที่เปิดด้านข้างอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเกินความจำเป็นของเรามากหน่อยนะครับ สำหรับการติดตั้งตัวกล่องนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มถอดตัว หูยึดของกระบะนะครับ เพื่อที่จะยกตัว liner ให้เลื่อนออกมาจากตัว ของหัวเก๋งรถคันนี้นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ผมมี ทั้งสว่านแล้วก็ ไขควงไฟฟ้านะครับ ในการที่จะติดตั้งกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ติดตั้งก่อนแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราถอดไอ้ตัวหัวยึดออกมา เราก็สามารถยกตัว liner ของรถกระบะออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ทำเองคนเดียวก็ทำอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถ ของพวกเราทำได้อยู่แล้วนะครับ พอยึดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ แกะ กาวสองหน้าตัวนี้นะครับ แกะออกมาเพื่อที่จะ ให้ตัวเหล็กนี้ อยู่ชิดกับตัว ผนังของตัว liner นะครับ พอกาวสองหน้า มันแปะเข้ากับตัว liner เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ถอดไอตัว น็อตตัวนี้นะครับ ไขออกไปเพื่อจะให้ตัวนี้ ติดกับตัว liner อย่างเดียวนะครับ จากนั้นก็ใช้สว่านเจาะตามรูที่เขาให้มานะครับ เพื่อเจาะตัว liner ของตัวรถ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาตัว liner เนี่ย ขึ้นไปบนรถกระบะนะครับ แล้วก็ยึดทุกอย่างให้เป็นปกติ เสร็จแล้วก็เอากล่องตัวนี้ เข้าไปติดตั้งโดยใช้น็อตตัวเดิมนะครับ ขันเข้าไปยึดกับตัวเหล็กตัววีที่เขาให้มานะครับ ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้ง กล่องท้ายกระบะ ซึ่ง อย่างผมเนี่ยทำเองคนเดียวทำได้นะครับ ลองดูนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะเอากล่องท้ายกระบะมาติดตั้งกับรถตัวเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ทำงานต่อนะฮะ ดอกสว่านผมนี่มันจริงๆมันเป็นตัวสว่าน เจาะคอนกรีตนะครับ แล้วก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะ ไม่แน่ใจเรื่อง ความคมของมันนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน ถ้าใช้ไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนตัว หัวที่เล็กกว่านี้ครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เจาะทะลุ โอเค นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนี่รูตรงดีนะครับ ใช้ได้ ตัวที่สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ ตัวที่สาม ตัวนี้ก็โอเคครับ หลังจากใช้สว่านนะครับ เจาะให้เป็นรู สำหรับยึดเหล็กรูปตัว U ตัวนี้ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัว น็อตตัวเล็กๆนะครับ เพื่อให้พอดีกับ รูที่เจาะสว่านไว้นะครับ ก็เอามายึดกับตัว liner นะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็จะทำงานง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมมี ไขควงไฟฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ ก็ยึด กับตัว liner นะครับ ขันน็อตตัวเมียเข้าไป เพื่อให้ง่ายขึ้นก็ใช้ตัวนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างแข็งแรง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ทำลักษณะเดียวกัน ใช้ น็อต ยึดไว้ครับ ส่วนตัวเมีย โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเอากล่อง เก็บของอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ขึ้นท้ายรถกระบะ เมื่อกี้ใช้เวลาในการติดตั้งไอ้ตัว ฮุกหรือว่าตัวหูยึด ของกระบะนี่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าตัวเขี้ยวล็อกมันหล่นเข้าไปในท้ายกระบะผมก็ต้องงัดกระบะขึ้นมานะครับ มันก็ทำให้เสียเวลานิดนึงนะครับ อันนี้ก็โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เอาตัวกล่องเนี่ย ยึด เข้าไปกับตัว เหล็ก รูป ตัวยูตัวนี้นะครับ ที่ทำไว้แล้ว จะดูว่ามันตรงกันไหมนะครับ หูยึด ทดสอบ ว่ามันเปิดได้ไหม ใช้มือเดียวค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาดู หูยึดนะครับ ว่ามันตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงนี่งานเข้าเลยนะครับ ต้องเจาะใหม่อีกทีนึง เมื่อลองติดตั้งนะครับ เมื่อลอง ขันตัวที่เป็นน็อตเกลียวที่เขาให้มากับตัว กล่องนะครับ กับตัวรู ที่ผม เจาะไว้นะครับ เพื่อยึดกับหูยึดของมันที่ให้มาเป็นเหล็กรูปตัวยู 3 จุดนะครับ ผลก็คือ รูตรงกันนะครับ สามารถที่จะขัน น็อตเกลียวตัวนี้เข้าไปได้นะครับ ท้ายที่สุดของการติดตั้งก็คือเราต้องมา ขันตรงเนี้ย เกลียวตรงนี้นะครับ เพื่อให้ยึดกับจุด 3 จุดที่เราเจาะไว้ตั้งแต่ที่แรก ผลก็คือพอดีเป๊ะ นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับสำหรับ กล่องเดี๋ยวผมก็มา ขันให้แน่นอีกทีนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ อย่างที่ผมบอกไปใน คลิปในตอนต้นนะครับสำหรับกล่องเก็บของท้ายรถกระบะตัวนี้นะครับ ทางร้านเขาเคลมว่าสามารถใช้กับรถกระบะรุ่นใหม่ๆได้ทุกรุ่นนะครับ ของผมเป็น mitsubishi triton หัวเดี่ยวนะครับ 4x4 เมื่อติดตั้งกับกล่องตัวนี้เข้าไปก็จะเป็น มีมิติประมาณนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่จาก ตัวท้ายกระบะไปจนถึงกล่องนี้ก็ยังสามารถที่จะบรรทุก ได้เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่ผมบรรทุกเป็นประจำ คันนี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ สำหรับ กล่องตัวนี้นะครับ ถ้าใครพอมีงบประมาณหน่อยผมแนะนำให้ซื้อ แบบที่เปิด ได้จากด้านข้างตรงข้างตัวรถตรงนี้นะครับ เพื่อจะสะดวกมากขึ้นเวลาใช้งานเราไม่จำเป็นต้องปีนกระบะขึ้นไปเพื่อจะเปิดกล่องตรงกลาง เราสามารถที่จะเปิดด้านข้างตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวา มันก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่แกะกล่องจนกระทั่งติดตั้ง กล่องเอนกประสงค์ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ยืนยันอีกทีนึงว่าเราสามารถที่จะ ทำเองคนเดียวได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่พร้อมหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยนิดนึง ก็คือเก้าอี้ เอาไว้สำหรับลากกระบะลง หรือว่าเอาไว้สำหรับ ติด ยกของขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มากับกล่องตัวนี้ก็คือ ตัวรีเวทนะครับ เขาแถมตัวรีเวทมา แต่ประเด็นก็คือผมไม่มีปืนยิงรีเวทผมก็ต้องประยุกต์โดยการใช้น็อตธรรมดาในการยึด ซึ่งถ้าเขาหรือว่าถ้าใครมีรีเวทนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องยก กระบะท้ายลงเหมือนผมนะฮะไม่ต้องลำบากขนาดนี้นะฮะแต่ถ้าไม่มีรีเวทนะครับ จะเอาวิธีผมไปใช้ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ก็สามารถทำเองจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าผมจะ มี อัปเกรดหรือว่าทำอะไรกับเจ้า กระบะคันนี้บ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ก็ถือว่ามีรถคันเดียวแล้วแหละ <laughs> นะครับ ก็คงต้องทำให้มันดีที่สุดขับดีที่สุดนุ่มที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ